สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับ นี่บ่าแปบครับผม จะยำบ่าแปบมากินนะครับ ยำบ่าแปบนี่เป็นอาหารเหนือนะครับ มาดูของที่เราเตรียมและวิธีทำต่างๆ ตามมาครับผม ของที่เราเตรียมก็มีวัตถุดิบก็มีบ่าแปบครับผม คนไทยก็เรียกถั่วแปบนะครับ หน้าหนาวนี่จะเยอะมากนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงเครื่องแกงเราก็จะมีพริกแห้งนะครับ พริกแห้งไปประมาณสัก10 เม็ดนะครับ ก็มีกะปิผมจะเอาไปจีเนอร์ แล้วก็มีรากผักชีขิง1ชิ้นครับ หอมกระเทียมหอมแดงครับ อันนี้หอมเจียวนะครับ จะใส่ทีหลังนะครับ ไข่หมูตัวเนอร์ ใส่อันหมูสับไปหน่อยนึงนะครับ ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลา เราจะเอานี่ใส่ตัวนะครับ เมนูนี้นะครับ สะเลียมครับผมนี่สะเลียม ลวกเรียบร้อยแล้วครับ ต้นหอมผักชี ขั้นตอนแรกเขาจะเอาบ่าแปบนี้ไปต้มให้เปื่อยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาทำน้ำพริกแกงน้ำพริกยำเรานะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เอาบ่าแปบมาต้มก่อนนะครับ ต้มให้เปื่อยแล้วนะครับ ต้มแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ปล่อยมันเดือด ประมาณสัก10 นาทีนะครับผม เอาพริก เอาถั่วเน่ามาจีครับ กะปิจี จีบนเตาแก๊สนะครับ ง่ายๆครับ เราจะจีพริก จีหอม หอมนี่เราจะเอาคั่วครับ หอมกระเทียม หอมแดงนี่นะ เราจะคั่ว จีพริกเรียบร้อยแล้ว จีไปใช่ถึงขั้นดำนะครับ พริกนะครับผม หมอกมันหอมๆพอแล้วครับผม เอามาดูบ่าแปบที่เราต้มครับ ยังบ่เปื่อยตัวเลยครับ เอาต้มไปต่อแหมน้อยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาหอมแดงมาหั่นซอยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่ว คั่วที่เรามาใส่น้ำมันนะครับ หอมแดงมาใส่แล้วครับ หอมแดง กระเทียม เอามาคั่วให้มันหอมนะครับ เวลาคั่วแล้วนะครับ คั่วหมอกพอสุกหรือว่าพอเหลือง ก็พอแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูบ่าแปบตี้เฮาต้ม เอาละ เปื่อยแล้วครับผม เปื่อยแน่นอนละ เปื่อยแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ครับ จะไปน็อกน้ำเย็นก่อนนะครับ หื้อสีมันยังสดใสเหมือนเดิมครับ เพราะมันฮ้อนครับ เดี๋ยวเราจะมาซอยกันนะครับ เอาบ่าแปบไปน็อกน้ำเย็นแล้วก็ เราจะเอามาลืบเอาอันกระดูกหรือว่าเส้นเยื่อของบ่าแปบออกก่อนครับ เส้นนี่เหนียวมากเลยครับ ต้องเอาออกนะครับ เอาออกก่อนหรือออกหลังแล้วแต่เฮานะครับผม แต่ผมเอาออกทีหลังครับ ถ้าออกก่อนมันจั่งหดครับ ถ้าออกทีหลังนี่เหนียว ออกง่ายหน่อย มาลืบออกเรียบร้อยแล้วก็เอาอันบ่าแปบมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ ครับ ขั้นตอนทำยำบ่าแปบนี่ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ วันนี้เราจะซอยแล้วเราจะมายำเลยนะครับ ปกติเราจะมาต๋ำเนอะ ส่วนมากเราจะมาต๋ำครับ วันนี้จะเอายำให้คุณผู้ชมได้ดูง่ายๆ นะครับผม หั่นซอยเสร็จแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับผม เอาอันกระเทียมมาต๋ำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่วกับน้ำมันนะ คั่วฆ่าแม่น้ำมันให้หอมๆ นะครับ เมนูนี้เครื่องครบมากเลยครับ เอาตักพักไว้ก่อนนะครับ เอาพริกแห้งตี้เฮาจี่ตะกี้นะครับ พริกแห้ง เกลือป่น เกลือป่นนิดหน่อยครับ และปลายช้อน ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเอากระเทียมมาใส่นะครับ เมื่อตำพริกละเอียดแล้วก็เอาขิงครับผม ขิงหนึ่งชิ้น ก็มีรากผักชี หอมแดง กระเทียมที่เราคั่วตะกี้นะครับ เอามาตำรวมกันเลยครับ ยำบ่าแปบให้เราใส่ขิงไปหน่อยนะครับ หอมขนาดเลยครับผม ลองไปทำดูนะครับ บางคนก็ใส่ข่านะครับ แต่ผมใส่ขิงครับ เอากะปิใส่ลงไปครับ กะปิจี่ ตะกี้ก็ลืมใส่ <laughs> น้ำปลาร้าสัก 2 ช้อนนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ถั่วเน่าจี่ 1 แผ่นครับ ใส่ไปเลย ตำให้ละเอียดครับ พริกแกงเฮาจะมีเตี้ยครับผม บ่มีแล้วครับผม พริกแกง พริกยำ ตักพักไว้ก่อนครับผม คลิปนี้ผมทำความเร็วมากมายครับผม ถ้าบ่ทำอย่างนี้นะ โอ้ ยาวขนาดเลยครับ อันนี้ได้ 15 นาที เตรียมน้ำล้างครกครับ ใส่นิดหน่อยครับ น้ำล้างครกครับ เอาละ ขั้นตอนต่อมาเราจะเริ่มมาผัดกันแล้วครับ เอาตั้งกระทะร้อนๆ ใส่น้ำมันไปสัก 4 ช้อนครับ เอากระเทียมที่เราโขลกตะกี้ เอาลงคั่วกับน้ำมันเลยครับ มาฆ่าแม่น้ำมันก่อน แม่น้ำมันมันสวก เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ครับ ผัดหอมเจียวพอเหลืองก็เอาอันพริกแกงตี้เฮาตำตะกี้ลงมาคั่วน้ำมันนะครับผม เอาละ เหลืองเรียบร้อยแล้วครับผม เอาลงได้เลย พอผัดไปประมาณสัก 10 ถึง 20 นาที 10 วินาทีพอแล้วครับผม เพราะว่าอันพริกเฮาก็จี่แล้วเนาะ ลดไฟลงหน่อยนะครับ พริกเฮาก็จี่ หอมเฮาก็จี่ มันหอมแล้วครับผม ถ้าผัดได้ตี้แล้วก็เอาอันหมูสับมาลงนะครับผม ใส่หมูสับที่เตรียม เพิ่มโปรตีนนะครับ ผัดรวนครับผม รวนให้เกือบสุกนะ ผัดรวนได้ตี้แล้วก็เอาอันบ่าแปบตี้เฮาหั่นซอยตะกี้นะครับ ลงมาผัดเลยครับ ดูสีบ่าแปบนะครับ สียังเขียวอยู่เลยครับผม เพราะเฮาไปน็อกน้ำเย็นนะครับ ถ้าบ่น็อกน้ำเย็นนี่สีมันจะเหลือง ผัดคั่วให้เข้ากันครับ ใส่อันนี้ไปเลยครับ น้ำล้างครกที่เราเตรียมเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปหน่อยครับ เมนูนี้จะคั่วให้แห้งครับ มาลองชิมรสชาติดูนะครับ ชิมรสชาติดูก่อนแล้วค่อยปรุงนะครับ ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลาประมาณ2ช้อนนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะเอาสะเลียมครับผม เอาสะเลียมมาหั่นๆเอามาใส่เลยครับ สะเลียมนี่พี่น้องเมืองฝางเพื่อนมาฝากนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เอาสะเลียมมาใส่เลยครับน่า ยำบ่าแปบต้องมีสะเลียมครับ ถ้ามันมีสะเลียมนี่ขาดอะอย่างไปอย่างนะครับผม เหมือนจะขาดอะอย่างไปอย่างหนึ่ง เราจะใส่อันนี้ไปตัวนะครับ แคบหมูป่นครับผม เอาแคบหมูมา ตำ เพิ่มความหอม ความอร่อย ครบเครื่องครับวันนี้นะ ใส่แคบหมูลงไป ใส่อันกระเทียมเจียวลงไปครับผมน่า โอ้มาลำหมูไว้กับเมนูนี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอานี่มาใส่นะครับ เอาต้นหอมผักชีมาใส่นะครับ เอามาหั่นซอยสดๆเนี่ยครับผม ซอยไปเดียวใส่ไปเดียวนะครับ อ้าวใส่ไปแล้วครับ บะหมี่แล้วครับผม หมดแล้ว ขั้นตอนทุกอย่างครับ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ ยำบ่าแปบ เป็นอาหารเหนือนะครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอน สไตล์ครัวลุงเจิดครับ ลองไปทำดูนะครับ เอาตักใส่จานครับ จานนี้ผมจะมาโชว์นะครับ แหมจานนึ่งผมจะไปกิ๋นนะครับ อันนี้เอาถ่ายรูปดูบ่ได้นะครับผม นะ ใส่อันหอมเจียว กระเทียมเจียว ใส่อันต้นหอมผักชีครับผม นะ อร่อยแล้วเมนูนี้ สำหรับจานนี้ผมจะมากิ๋นนะครับ ใส่กระเทียมเจียว เอาจานมีอันสะเลียม แล้วก็อันมีอันหอมแดงกับตวยนะครับผม มาดูหน้าตายำบ่าแปบครัวลุงเจิด ก็จะน่าทานก่อครับ เราจะทานกับสะเดา สะเลียม แล้วก็หอมแดง กิ๋นกับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับผม แคบหมูสักหนึ่งซองนะ เอาละครับผม มาทานข้าวด้วยกันครับ นะ ลุงเจิดชิมก่อนนะครับ โอ้โห มันลำครับว่าลุงเจิดหิวข้าวหมูนะครับ 11 โมงแล้วครับ <laughs> สะเดาครับผม สะเดานี่รสขมนิดๆ นะครับ สะเดา คนเมืองฮ้องสะเลียมครับผม อันนี้หอมแดงครับ กิ๋นกับหอมแดงนี่เปิงนะครับผม หอมแดง นี่ครับ แคบหมูตวยครับ นี่ ครบถ้วนกระบวนท่าวันนี้นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับผม วันพุธครับ ปิดร้านตัดผม เอาละครับผม อันนี้สะเลียมนะครับผม สะเลียมสดๆ จากเมืองฝาง โอ้โห อร่อยมากเลยครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวลุงเจิดตวยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตวยนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปที่ผมทำลงไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม